จะไปเต้นอยู่บ่ปิดปากปิดดัง
สบายดีจ้า
หอดก้น
มานั่งทางเงินเดือนนะคะสองมือค่ะยังไม่ได้เงินอยู่ค่ะ บุญกันมาแล้วค่ะ มีเงินบะบุยืนผู้บ้านเดือนมือแรงไง ขอเพิ่มไหม
หัวหน้าเนาะ
วันนี้วันที่อะไรทำ
ผักเลยเนาะ
สี่
รับเงินเดือนนะหัวหน้า
หัวหน้าอุตส่าห์หนีไปไปเที่ยวสามมื้อ เมื่อวานมาจนมืดพี่น้อง
เงิน
เออ ลูกน้องก็มาทารับเงินตั้งแต่เมื่อวาน
มันฮอดมือบุญเลยเนาะพี่น้อง
มีเที่ยว
สวัสดีท่านผู้ชม
หัวหน้านี่
สบายดียามแรกพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เห็นหน้าพ่อว่อบ่ได้แม่นอย่างนี้ มาทารับเงินน้ำเขาอันนี้ก็ดี เออ มีเงินดึงเงินเดือนน้ำเขาอีกคนนั้น อันนี้คือพนักงาน พนักงานคนใหม่ เออ มาน้ำหลังมูแต่ได้เงินเดือนพันหนึ่งพุ่นน่ะ แม่นบ่โอ้ย
แม่บางแจงคิว
บ่ เดือนหน้าจะบ่ได้พันห้าพุ่นบ่ ฮะ บ่ อากาศร้อนนะผู้ชม พอหลังสงกรานต์พอดอกคูณบานพี่น้อง
ดอนชง
ตอนสงกรานต์เนี่ยบ่ได้บาน
ตายแล้ว
มันตายแล้ว ตอนแรกว่าสิบ่ได้เห็นดอกไปแล้วยังเห็นดอกอยู่เลย
เอ้ยเนาะอยู่เนาะพอเฒ่านะเนาะ
เนาะมันรู้นะสิ เออ อยู่กับใครก็ไม่อยู่ บ่
หนาอีก
เป็นหยังฮะ
เป็นยังลูก
ไปอยู่กับเจเล่ไหม
มือลูก
ไปอยู่กับเจเล่ไหม
ไปไป สร้างมาหัวหน้าจักควมเด้อเงินเดือนออกไปนี้ที่เอาเฮา
อุตส่าห์ไปสามมื้อ
เออ
เอาเราลงไว้ลงไปเบิ่งเลือด
ไ
ไปท่านได้ปวดแท้
พี่น้องปรึกษากันแล้ว แท้จริงนะมื้อนี้นะงานบุญบ้านบ่าวหมีนะสองมื้อเนาะวันที่ยี่สิบสี่วันนี้แล้วก็มื้ออื่นมื้ออื่นก็สิเป็นเอ่อ จูดบั้งไฟ บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านเนาะงานบุญบั้งไฟ มื้อนี้นะมีหมอลำมื้อแรกนี่แหละมีหมอลำ พรุ่งนี้ก็มีวงดนตรีเนาะ
เชียร์นะฮะแม่
จี้แหล่จังว่ามาถารับเงิน เอองานบุญ
เออน้ำมันกระตึมๆอยู่เถียงนี่แหละ
ไปจะมา ขอเงินเดือนนำหัวหน้าเพิ่มนะคะ
เสียงตึมๆอยู่พุ่น
เออสไลเดอร์เด้
อันนี้ก็มารับเงินเหรอ ฮะดูสิ ตาตีใส่กระเป๋าเลย เอาไหมล่ะ เอาไหมเฮ้ย เธอนี่มันน่าเงินเราจะบอกให้
เอา
เฮ้ย
ได้จับ
เธอนี่มันน่าเงิน
เอา
เอา
เอา เอา
มันเอา
นี่เห็นไหม ใครบอกว่า ไม่ได้ทำการทำงานนี่เกิดมามีเงินเดือนแล้วนะจ๊ะ
ไม่นำกระเป๋า
ตั้งแต่เกิดมาได้เงินน้ำบ่มีหมื่นกว่าแล้วนี่เออ ตอนเกิดมาได้นึงได้เงินหมื่นหนึ่ง นี่ทั้งกับบรรจุอันเป็นพนักงานใหม่สองเดือนได้รับเงินสองเดือนนี้แล้ว
บ่แม่มาสิจ้างเขาเลยพี่น้องหัวหน้าจ้างเขา
มาแต่เว้นนะ
ทำงานนี่ อันนี้ของหลานน้อยได้นี่
หมดคัน
หลานน้อยหนึ่งพันบาท มีเงินเดือนค่าแพมเพิร์สทุกเดือนเดือนละหนึ่งพันบาทเพราะฉะนั้นเธอต้องทำงานให้ฉัน ให้มันคุ้มค่าจ้างรู้ไหม เดือนละหนึ่งพันบาทนี่
ใช่ลูก
ค่าแพมเพิร์สเนาะนี่มีค่าใช้จ่ายด้วยพี่น้องกว่าสิใหญ่กับเบิดเงินเป็นแสนแล้วนี่ บ้านี่ผีเห็นบ่ผีนี่ เห็นไหมผีนี่
แล้วที่ให้ก็ให้เทินที่ลาปากกระป๋องนั่นแหละ เออ มันหูจักเอาได้ชู
เอาไปจับเงินเล็กน้อยมันเปื้อน สกปรกเชื้อโรค อันนี้ของหลานน้อย
อะไร
ของยายรวยเสียไปป้อนหมอลำเท่าไหร่ละมือแรงนี่ยายรวย เออ
ขอที่ร้าน
ไปเห็ดหมอลำบ่
ป้อนเอามาได้แล้วก่อนมาลำก่อน
เนาะเอาไป
โอ้ยมันเดือนกูชี้หน่อยบนอะไร ของเดือนตะกี้ว่า
ยังบ่ทันจะขอซ้ำ
มื้อแรกจะเอาใช้ไปป้อน
เดือนชี้หน่อยชื่อของบ่เลย
ของยายรวยท่านผู้ชม
เน้นดีนะแลกกับอีวอน
ยายรวย
แลกกับอีวอนร้อยหนึ่ง
เอาเอานั่ง
แลกกับอีวอน
ทำมาเอาท
แลกเอาไปพันกีบบ่
ไม่แรงอันนี้ที่น้ำไผ่สิลอยที่น้ำบ่อ่อยบ่
ำลดเงินเดือนลง
จุ๊บจื้อ จุ๊บจื้อ
ได้ทำงานนะโม่จะบ่เดือนนี่นะเฮ้อ คือบ่ได้เห็นทำงาน เพราะให้ห้าร้อยเพราะว่าเบิดใช่
สิพาอีน้อยไปเป็นแม่ยกจ้า นะคะ
มีจักบาท
เอา
เยอะหัว
อาซิมอนคอนใจ
ตกไปใส่ชิ้นหลายๆเนี่ยเฮ้ย
จ่ายเงินออกกระจายถึงมือบุญพี่น้องเออ
เอ้ย
ขอบใจเด้อคอยสิบอกเงินพันหนึ่งนี่อย่าให้เจ๊แล่
สองคืนนะเว้ย
สองมือมือนี่ก็มืออื่น เออใส่ให้มันเป็น
แบ่งคนละพันละพัน
เด็กข้าวแม่มึงจึงว่าเป็นโตมันป้ามันดิเฮ้ย
ยังแล้วนะหัวหน้า
ปินมื่นบ่ปินมื่นบ่
ปิ่นอีกเขากินไปเยอะแต่กระโดด
ที่เหลือแต่กระดูกนะมันงัวหรือหมา
กูรู้ว่าจะไปโจ
นี่นะไปก็ไปพวกนี้
บ่
มึงบ้าว่ามึง
ฮะรู้ว่าจะไปโจพอ
มั่วกับไปทิ้งก็มาว่า
อันนี้น้องเหมยนะจ๊ะ
เออบอกไงว่าจะมาบอกกับว่าแบบนี้พาจะกูกวี
ขอบใจเด้อ
จ่ายเงินเดือนพี่น้องปกติแต่ที่จ่ายวันที่ยี่สิบสามของเดือน
ไปแล้ว ไปใส่ห้ามเอาน้อง
เมื่อวานเนี่ย เมื่อมีกับมาจนค่ำเนาะจนมืด
เป็นหยัง
ให้กูในที่จักใบ มันเดือนกูเบิดเลย
เอาเลยหมอนี่
เนาะ
อายายลี
นี่ ซ้ำที่สิบพันนี่กันนี่เว้าแล้วเว้า
เงินได้ใช่ไหมเรา
ขอบใจนะพี่น้องไอ้ลำไม่รวย
มื้อแรกแล้วก็จะไปเต้นหน้าฮ้านพี่น้อง
แม่นเลยเนาะ
กับทีมยายรวยเออลุงเลินแล้ว
เออ
เบิด
ก็ยายลุน
เบิดครอบครัวที่ว่าแล้วกัน
ยายบุญ ยายบุญ
ยายบุญ
อ้าว ยายลุน
ขอบใจหลายๆนะจ้า มันมาเด้งๆจ้
ยายบุญเตรียมตัว
เฮ้ยไปแจกไปพันกีบแล้วมาเองอ่ะเนี่ยใจเดือ
า โอ้ยเองนะบ่ป้อนก็จับมือได้เต็งนะเฮ้ย
นี่ละ
อันนี้นะ
บ๊ายบายคือเก่า
อันนี้ราคาพักสี่ร้อยของอ่าของพี่สุเพิ่นซื้ออันพักยายรุ่นมื้อละสี่ร้อยบาท ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่สนับสนุนยายรุ่นจ้า
เอ อ สองแสนนี่มัน
ให้ร่ำให้รวยเด้
สองแสนนี่มันสามร้อยเนาะ
อ จ้า
เออแล้วก็อีกร้อยหนึ่งพอดีเป็นสี่ร้อยพักเจ้านั่น
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
ป่าจะให้จะสามแสนจะไปซื้อรถจะไปยังป่ามันก็เหลือเออ
เนาะ
ออกรถ
อันนี้ของเจแล่
ได้รถคันหนึ่งนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
โทรดอกไม้เจ้าบ่าว
ได้อยู่กลุ่มหนึ่งนะวะ
ขอบคุณจ้า
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
สิมอนขอใช้ชูหาเมืองเงินเด้อ
เฮ็ดอะไร
เมืองบ่เหลือเงินผู้นั้น
โอ้ยมือฮอดมือบุญสักอย่างเนาะเฮ้ย
อายายบุญ
น่ะถ้าบุญก็จะไปหมอลำได้หมดแรงนั่นน่ะ
คุณยายเดี๋ยวบ่ได้ไปใส่น้ำมูบ่ต้องเอาเนาะ
บอกไม่ถามกูก็สิไปอ่ะนี่
บ่ให้
เอาแล้วไปทำบุญเด้อ
เราไปแล้ววันที่สิบหกที่เราสิไป
เออ
ไปจากมือยาย
เจ็ดมื้อ
เออชมมาเออชมมาบอกไว้แล้ว
ไปเจ็ดมือ
นั่นแหละจังหวะ
คุณยายเนี่ย
วัดที่เจ็ดไปทานก็เป็นบุญเบิดทุกคนนั่นล่ะ
ระวังยุงหามเลยกำลังขับ
คุณยายจะไปทำบุญเออไปปฏิบัติธรรมวันที่ยี่สิบ
อยู่ใช้อีกไหมคะ
ยี่สิบหก
วัดป่าน้องเมฆความสะ
ไปเจ็ดมือสมบยาย
มาไปยังไม่ใช่
ไปได้หกมื้อมื้อนี้เขาเริ่ม
นี่
โอ้มันเฮ็ดดอก
แต่มื้อสี่ครับ
เอาคุณยายนับเอานี่
คูณ แล้วเฮ็ดดอกคูณบ่
ชาย
เออเอามา
เออ นี่แหละ
แล้วบ่ดอกคูณ
ไอ้เงินที่เจ้ามักทำบุญนี่นี่
อย่าให้มันเล่นดอกไม้
มันจะเล่นขี้
เออ
เองเองเอา
ไปใส่บาตร
นี่
มันจิเล่น
เอา
คือมึง
คุณยาย
อะไรละยายก็จะยายแท้
เอาบอกให้นับเอาพระจับอยู่ไว้ไว้
ยังก็ยัง
สาม
แล้วมาโบแดงชบชนะมึง
สมุนไปเนี่ย
ห้า
อามานี่แม่เขาจะไปป้อนพระเอกหมอลำเรื่อง
เจ็ดแปด
อืม
เก้า
อันนี้คือให้คุณยายไปทำบุญ
อ่า
นับไปนับมาเปิดบ่จื้อ
เปลี่ยนนะร้อนช่องร้อยเลยเพิ่นไปเปลี่ยนธนาคาร
นี่
เนี่ยเปลี่ยนใบสิ
บ่ได้
บ่มีอะไรอย่างเงี้ย
พันเลย
ได้นำมากิน
เด้ไปหาพัน
นี่ไงใบย่อยคุณยายเออหุบไปเลย
ร้อยฮะ เออ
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 ไปหลาย
อ้าวเลือดบ่ยายนี่
พอหรือยัง
เบิ้งเขานับเบิ้งไอ้แม่ นับเบิ้งในเจ้ากะ
นับคู่อยู่บ่
นับเบิ้งดูแม่
เอาไปหมดเลยคุณยาย
ล้านหนึ่งบาวา
สิ
เก้าสามสี่
เอาไปทำบุญ
บอกเวลาเราใส่บาตรมันแบ่งย่อย
เปลี่ยนเอาไปเนาะ
เอาแม่จะไปใช้ทำ
มันหลาย
เอาน้ำก้น
เอาไปเอาน้ำแข็ง
คนกำลังไปเบิ่งหมอลำ
อุ้ยเขาจะไปฟังลำเลยได้นี่นะ
เออ
เซลเซลเลยไอ้ยายรุดเอาศาสตร์ไปปูไว้หน้าห้านเด้อ
บ่ทันเหรอ
ไปกับบุญดอกว่าเอาแล้วมันแพ้
คุณนับกันเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ้าวแต่เงินหลายจะนับกว่าชื่อบาท
ดูใกล้ๆไหม ให้เงินคุณยายไปทำบุญ แบ่งน้อย
ก็เรืออยู่ดอกที่ไว้ไปบุญบ้านนั่นนี่
เลขได้ไปไหน
สี่นี่สี่สิบ
วัดแม่ชีอีกเด้นี่อยู่เก้าคืนสิบมื้อนี่
เอาไหน
วัดแม่ชีเวลาท้องเฮ้ยคุณแม่
อันเมื่อนั้นกะเจ้น้อยเจ้าของโรงงานทุงเท่าอ่า อยู่แถวอ้อมน้อยเนาะเพิ่นผากเงินมาทำบุญกับคุณยาย หนึ่งพัน บาทกับกับถุงเท่าอันจักโลนะมื้อนั้นน่ะ
สามปี
จักโลมันหลายโลอยู่
เป็นลูกบ่แม่นบ่เฮ้ยสิบสองกะโล
เออ เออสิบสอง สิบสอง สิบสองโลมื้อนั้นน่ะ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วท่านผู้ชม
สิบสองโลเอาสามคู่เลยได้สามคู่
เอา
อยู่เป็นยังสามคู่
เดี๋ยวสิจ่ายแต่ยังเหลือของแม่น้ำเมยเนาะยังไปเอาน้ำแข็งปั้นไอติมอยู่โอ้ยมานี่ชิมานี่
ไปบ่
ฮะอย่าทำเป็นเนียนนะเธอนี่ได้เงินฉันไปเลยอย่าทำเป็นเนียนนะจะบอกให้ รู้ไหมเธอต้องทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะยิ่งกว่านางทาสอีกนะจะบอกให้
เดี๋ยวบนกระเป๋าอย่างเดียวไว้เที่ยวบางอย่าง
เฮ้ยนี่ทำงานแล้วนะเธอตั้งแต่เกิดมาพี่น้องได้ทำงานแล้วเออเนาะ
ยังสิบ่ฮอดบ่คนหลายนะ
อันที่ให้เงินไปบริเวณให้ฟรีพี่น้องจ๋าให้เขาทำงาน หางานให้เขาทำเออเขาสิได้มีเงินใช้เนาะสนับสนุนให้คนทำงานถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดงานบ่ได้
สไลเดอร์นะเออโฮมปอกนั่น
อายายรวยบ่ได้เมื่อเลยบ่นี่บ่นึกว่าอันสิไปงานบุญเลยนี่
ถ้าบ่มีหมู่ปะมา
แต่ว่าบุญกันนี่แหละพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ประมาณกิโลหนึง
ให้ลูกไปชงคันบ่มีหมู่
ก็หันหน้ามาพี่
ไปใช้ช่วยเองสิย่างลง
ใช้อยู่ทางมาบ่
เออ
ก็ให้ลูกมาชง
ทางวังไผ่
ตัวสิแล่นลงไปแล่นลงไปเขาติด
โอ้ยเขาอันบัตรคามาเจ้าก็ย่างมาเองยายรวย
บ่แล้วตัวเองก็ย่างขึ้นมา
จะขึ้นมาจากโมงก็ย่างมา
ย่างเว้นแล้วได้ยะลิเอ้ยเข่าก็ให้กับข้า
โอ้ยก็ห้องก็ช่วยนี่ก็เกลือเป็ดแล้วก็มานี่
ไปลืม
แล้วจะไปอีหยัง
บ่ไปลืมจำพันใส่บาทซะ
เออก็บ่ลืม
แม่
วันพระไม่มีคนเดียว
มาแต่นั่งเบิ่งมาตอกโป่งโป่งโป่ง
เป็นว่าเพราะว่าบ่ได้
มามามาก็แต่งไว้
ใส่ไว้แต่เช้าทางนี้
เร็ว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 ฮอดร้านน้อยก็เป็นไข่พี่น้องสองมือนี่แหละบ่ค่อยสบายเป็นหวัดเด้
ออกมาสู่หมู่
นี่อะตะติงติงอะตะติงติงเด้งดิงดึงดึงดึงเด้งดึงพูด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 นี่นี่นี่
เจ้าของบ่ทันเขาเจ้านี่
โอ้ยลงดับคนบ่แม่นเช่าเพราะสามคนบ่บ่
ค่
ำเลยพี่น้องจ๋า
เขาอีด่าเขา
บ่แม่นทุ่มหนึ่งแล้วบ่นี่ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
มาบอกเองว่าลงวัดเฮา
ว่าฝนสิตกก็บ่ตกเด้
มาหลายได้บ้าน
ฟ้าห้องหึมหึม
แล้วบ่บ่ได้มีคนมหามีแต่ทางเฮามีได้ลง
กลัวอีกมั้งว่ากลัวกลัว
กลัว
จ่ายเงินเขาเจ้าทุกเดือนพี่น้องจ๋าเนาะแบ่งกันใช้
สิบ่หลาย
ทุกเดือนแบ่งกันทุกคนนับตั้งแต่หลานน้อยเนี่ยเออได้ค่าแพมเพิร์สเดือนหนึงก็จักถุงบุหลายถุงอยู่
ยังบ่ได้
บ่
หัวแต่เอ๊ะเนาะมันพันแยออกมาหนทางบัดยับเข้าหัวข่าว
มีรายชื่อรับเงินกับเบ้าหมีทุกเดือนเนาะสมาชิกใหม่ อันนี้ก็สี่เดือนกว่าแล้วสี่เดือนกับสิบวันแล้ว
ก็ไปซื้อไปเต้น
อันนี้กำลังเตรียมมันทำน้ำยาขนมจีนเอาไว้มื้ออื่นเนาะอ่าตอนรับแขกพรุ่งนี้สิมีหมู่มาหลายอยู่เนาะ
แต่ป้ายังติดแต่บ่แม่นว่าพญาเขาคือกัน
แม่น้องเมยยังต้มไก่อยู่
เอาหาโล
เจ๊แล่เอาข้าวปุ้นจากโล
ซาวโล
อันนี้ที่เป็นน้ำตัวก็ได้อยู่แค่
ได้ข่าวว่างัวน้อยก็โตซ้ำหมานี่บ่
เนื้อหน่อยตัวหนึ่งพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเลยกำลังขี่ลงไป
ไม่ได้ตะกระดูกว่าจัก
ยังเขาพวกคุณว่า
ค่ะมีเสียงอุ้ยงูเห่ามา
งูเห่าออกอีกแล้ว
เก้านั่น
ไปแม่
เขาถ่ายไว้มือนะเขายังบ่ได้ลง
บอกกันกลางคืนมันหลวดๆอยู่อุ้ยงูเห่าท่านผู้ชม
ยังมันมาบ่
งูเห่าตัวเดียกตัวเก้าอีกแล้ว
อีหยังคือเล่น
เล่นลัดงู
บ่แม่นงูสิงบ่
งูสิงบ่มันคือไวแต่งูเห่ามันบ่ได้ไวนะ
พอ งูสิงแล้ว
เอองูสิงขนาดนั้นนะ
แม่งูสิงบ่
บ่มาจากกอไผ่เขา
หรือว่างูเห่าตัวเก้านะบ่เมื่อนั้นบ่มี
เพราะว่ากันงูเห่า
ค่อยพ่อตัวใหญ่อีหลีมื้อนั้นเกือบว่าตัวซ้ำแขนนี่แต่มันบ่ได้ไปไวเด้อมันน่ะลวดลวดเดี๋ยวมันมา
อันนี้ก็งูสิงนั่นแหละมันบ่แม่นงูเห่านะกันงูเห่ามันบ่ไวดอก
บ่แล้วมันยังเป็นบ่งูน่ะมันก็มักอยู่แน่นหม่องมีน้ำหม่องอากาศชื้น
มันจะมันตัดทางไปกับไผ่เขาหันมาเที่ยวมัน
ไปเต้นอาหารบ่ยายรุ่นมื้อแรง
จ้าไปเลย
ไปไปไปเตรียมกับข้าวกับน้ำ
รอรับเงินก่อนนะ เราเบิกเตรียมก่อน
โอ้ลืม
มาบวกเงิน
นั่นแหละพี่น้องจ๋าเนาะเดี๋ยวไปเตรียมตัวทำอาหารทำกับข้าวกินแล้วก็แยกย้ายไปเจอกันอยู่หน้าห้านหมอลำเดี๋ยวบ่มีจะไปถ่ายเบิ่งอยู่ ยายรวยยายลุนยายลีเนาะลุงเลินอยู่หน้าห้านพุ่นแหละ มันอยู่ใกล้ๆเขาเจ้าไป พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดีอ่ะสบายดีเร็วๆ
สบายดี
สวัสดีจ้า
พ่อกันอยู่หน้าห้านพุ่นละแมลง
สวัสดีจ้าเจอกันที่หน้าเวทีกับทีมงานยายรวย เนาะ
ไปเด้อน้องอลิสไปเด้อ